อาสบายดีพ ah, no. okay. ่อแม่พ like, ี่น yeah, ้องพืทุกคนเนาะนนี้มาอยู่ในสองพี่ก็ไปสี่เนาะโแต่มาย่ามเพียรก็มาหนี้เนาะมากับสามคนเนาะบสองย่ามเพียกนี่พ่ากับป็นคนผู้ถือถ่ายเหือเนาะใช่เหือดซื้อไดยครับนี่เนาะพ่ากับใส่มือเดียวเนาะมาสามคนเนี่ยถือถ่ายเหือดสองย่ามหนึ่งเหือลอันหนใหญ่เนาะ บู๊ว่าสิได้ปาเยอะพี่น้องเลยใส่เบ็ดปลาเครื่องเนาะอือนี่การถ่าถ่ายเลยพี่น้องเนาะตัวเสียบนี่ครับพี่น้องเลยตัวอย่าดินนะแล้วไปพยงไงมันชื่อพังดีมันนอกเนาะน้องเนาะน้องของหน้าทำแม่นลำคลองเนาะนั่นปูฮะไม่กินนี่เนาะระวังเลยระวังเลยเห็นจับปุ้ดูดีๆนะบูถือกี่น้องเอ้ย dài dài nó tự nhiên nó bình no. thường nó cái này dầm phèn bã nam cái lái lái nam khử nó thôi. Khao lỏng, thà mà nó khao lỏng nhạt này. Cà bao khô lát nó, khát, như thể chưa nó. Mình với rồi. Thơ, đi xa. Thì xíu lại nó bình thường นี่เนาะที่อยาเนาะเบิดเนื้อฮะก็เสียบเสียบดกระเดือนพีนองเลยกระาเลฝนเบิงนาเกิควง้าจันใสฝนกับสีต๊เลยเน่น้ำก็เลเจ้าหน้าอนเาเยงาอยาใกลมอนะครับ่เิได้ปยงกระโดด xa oh, à. à. à, ừ, phía tàu dạp chia nó bà hô la bà hô la dạp chị ta mênh ok bà hô la dạp chị ta mênh ok bà hô la dạp chị ta mênh ok Ôi, hô la dạp chị ta mênh rồi bà hô quá โอ้อทุ้งยากเีกกนอพี่น้องเนาะอ้ยขาเนรูดูซือตอนี้เสียเงเนาะต้องใสเงาเนาะใสเงามาทางนี้เียดิเบาเอ้เบาใสเงามาทางนี้แน่อู้บางหนาพี่น้องเลยตัานไานงางงเห็ดอหือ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 หกือหออาอออออ ก็สาดเรือเนาะสาดเหลือกรสีลมเนาะพี่น้องเนาะไพ่ไพ่ไพ n มึงหาเอ้าเออตอนนี้กรสีไพ่ครับรอเพียกเบิดแหละโอ้ยนี่เอคนโอมเลยพี่น้องเลย้ไพาน้โอตอนนี้ก็ยังขานอยู่เอาเอาเหือสิลมเด้นี่่ี่ด คือนี่ไรเหือดหลยมแม่เนี่ยข่อยข่ายขับปลาเอาเฮือมันไรเนาะซือถายเือบุรี้เอ้ยอ้าสเอล้เอาเอเอ้าเอาขาปาไเอาาขาปเลยพี่น้องเยาเหือโอเปีนผากาเหือโเปีนนี่เอ้าน้ากะนังเบิ้ลเบิ้ลาเหือเนาะเ้ยถ่ายหฟังแหละ มึงเพียรหน่อยเนาะเดี๋ยวปลาเพียรมีบ่ปะเีปลาฮะมีอยู่ใส่อีกเออตอนนี้ก็สิฮอดเบินมองยามเบ็ดเด้๋เนาะยามเพียกเพียกอีกวะเนี่ยเออนี่ตอนนึงพี่น้องเอ้ยเริ่มยามเดี๋ยวน้อก็ๆๆนี่ก็มาเพียกตอนที่สองเนาะมาสิได้ดูบ่ป่ะหนึงขาดเด้เด้ ปลานึงขาดคัดคัดคัดเข้าคัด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 ทั้นนี้คัดท่านนี้เออคัดเลยเออเบ่งเบาโหระลายามเนี่ยนะคัดคัดดเลยคัดเลยโอ้ต้นนี้ก็จะแซ่เขาปลาเนาะลครานีกลังยอนี้เลยนะโอนกนได้แห้ได้ก็เบื่อไอ้ปลาเพราะท่นนายเอฟโต้พี่น้องยคัดคัดคัดไป้เใหเข้า เบิดอะไรพี่น้องเลยอ้าวไปแน่ยพคือยทายอ่ะทายคืนนะม่ไบโอ้ยพคืนโอ้บมึงหนามาไรเจ๊รอตอนนี้เข้าเหางี้ยพกับไปพี่น้องเลยตเ้นภอ่ะเอาเขานี่ตีเอาเขานี่นาไอ้แคืนนะพม่น้เนโหตายลนี่นอ้าวเข้าเหาี้นี่ยอ้าเฮ็ดเอาด้มีน้ำมอะไรกันมึงถือแพ้เฮ็ีดีีเขา ก็ได้ก <5 yap> <S deuxième essel> <t> ็ได้กับเือนลเบินคาเลยนี่นงหนาไม่นอนเอ้ยหนาลแทเอาเ้ากัเอ้านอนใมเนเป็นจบเข้าข้าทีที่เข้ามันออกนนมันสิลมหนาไเออมาเียว

มามวนมามวนได้ซื้อเราเนี่ยเนาะมามวลนะน้ำได้กันตายพี่น้องเอ้ยเฮือกรสิลมเขื่อนเนอยหน่อยลำนหน่อยกตาก็มแค่ขึน้องเอ้ยน้ำน้ำก็เลยับปลาไปเด้พี่น้องเอ้ยคัดคัน FC ได้ี่น้องเลยนกสตกานทานก็ด้คินางมามวนมาซื้อซื้อเนาะมือนเนาะบุหรี่ยังมน้ำก็เลยอะ อ้าวแล้วพี่ดองเราเป็นว่าฮาห่าทับนี่พี่ดองไปพายพายอาตอนนี้ก็เสียใจหอนฟังแล้วเนาะตอนนี้ก็เสียใจฟังแล้ว <c oughs> อช่างเด๋เ <c oughs> จ้าไหนก็นเพื่อสิลม <c oughs> ตายละผูกดิผูกดิตอนนี้ฮาก็เสียใจเริ่มลุกเลวเนาะพี่น้องเนาะอ้าว มบรา,ายายมพี่งนะาะกันม่ยามหลอมเนาะลองเมืองยามหลอกเข้าหลอเงียบได้เลยหลอมน่อยว่ามไดใส่ย,ยังใส่ย,ยังฮะมิจิว่กุ้งปลากุ้งจิตได้พี่น้องเลยปลาลตวนงรูปเลยพี่น้องเลยที่าพี่น้องเบิ่งนมี่รอ ผมมีป่าทาพี่นอ้องเอ้ยยามหลอกก็บ่ออะไรยามเพียกก็บ่ออะไรฮะไม่ใช่สุด l ะ s t ชิ้นเลยกับฟ้าก็ไหลก็แช่เนาะพี่น,อน้องเนาะว่าเฮามาเหมือนมาซืินที่เซียมุนเนี่ยมายามเบ็ดน้ำเขามายามเพียงน้ำเขาเนาะมัเนมเพียกบิ๊กเองเนาะขั้นเพียกบิ๊กเซเล,ลไรคุณเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็แ yes, ซ่บตะไคร้ได้พี่น้องเด้อะก็ยิงแจ้งเตือนแย่อย่าลืมกดติดตามได้พี่น้องลืมกดไลค์กดแชร์เด้อบายพี่น้องบายนี่